ครับ ก็นี่เป็นอีกคลิปหนึ่งที่ ขอพูดในรายการคุณภาพชีวิตดีที่บ้านฉันนะครับกับพวกเราทุกคนนะฮะเรื่องสุขอนามัย ในครัวเรือน เพราะผมบอกแล้วว่า <coughs> สมาชิกของเราเนี่ยทำการเกษตรให้ได้ผลเนี่ยอย่าทำแปลงใหญ่ฮะ จะได้ไม่ต้องจ้าง แล้วถ้าไม่ทำแปลงใหญ่เนี่ยวิธีที่ดีที่สุดก็คือทำเองทั้งครอบครัว แล้ววิธีทำเองในทั้งครอบครัวที่ดีที่สุดก็คือ ลดละเลิกการใช้ยาและสารเคมี แล้วสิ่งสำคัญก็คือดูแลสุขภาพตัวเอง นะฮะ อย่าอดหลับอดนอน นะฮะ ผมคนหนึ่งที่เป็นคนที่มีความมั่นใจในสุขภาพตัวเองนะฮะเรื่องความแข็งแรง นะฮะสมัยก่อนที่พวกเราลองถามพวกอาจารย์สมชาย อาจารย์อาคมอาจารย์กิตเนศเนี่ยพวกนี้เนี่ยที่ติดตามผมอยู่เนี่ย ผมเดินตรวจงานเองเดินข้ามเขาเองเป็นลูกๆนะฮะ พวกนี้เดินไม่ทันผมหรอกอาจารย์สมชายนี่ชาวเขานะฮะเดินตามผมไม่ทัน อาจารย์กิตเนศเนี่ย ชาวบ้านนะฮะเดินตามผมไม่ทัน นะครับ แต่สุดท้าย ผมมาน็อกเพราะว่า ผมเป็นเนื้องอกที่กรวยไตทั้งสองข้าง แล้วเวลาผมป่วยมานะฮะ เวลาผมป่วยมาพวกเรามาดูสิฮะ ผมไม่ได้ป่วยคนเดียวฮะ มันป่วยทั้งครอบครัว นะฮะ อาจารย์ผู้หญิงเดือดร้อน นะฮะน้องวาวาลูกสาวเดือดร้อนน้องตังเดือดร้อน นะ เวลาของพวกเขาเนี่ย 50% เนี่ยอยู่ที่ผมหมดเลย นะฮะ อยู่ที่ผมหมดเลย นี่ดีว่า เราค่อนข้างสร้างตัวแล้วก็เตรียมตัวตัวเองไว้ค่อนข้างจะดี นะฮะค่อนข้างจะดี นะฮะก็เลยปัญหาน้อยหน่อย นะฮะมิฉะนั้น2 ปีมานี่เนี่ยตัวเลขคร่าวๆนะฮะไม่ต้องอันนี้นะฮะ ปีละล้านฮะ ในการรักษาตัวเอง ผมถามว่าเอาจากไหน เอาจากไหนครับ นะฮะ ก็ตรงนี้แหละที่ผมอยากจะบอกว่าอยากจะฝากพวกเรานิดนึง อย่าไปคิดว่าตัวเอง แน่ ผมนี่ไม่เพราะว่าเหล้าผมก็แทบไม่ได้กินนะฮะ บุหรี่ผมไม่ได้สูบ เที่ยวไม่เคยเที่ยวเลย ผมกับอาจารย์ผู้หญิงตั้งแต่รู้จักกันมาเนี่ยนะ ผมหยุดทุกอย่าง การพนันการพนันไม่มี นะฮะทำแต่งานอย่างเดียว ทำงานจนกระทั่งอาจารย์ผู้หญิงก็บอกว่าพี่เนี่ยเป็นคนที่น่าเกลียดจริงๆทำงานจนไม่รู้ว่าวันอะไรต่อวันอะไรแล้วพี่รู้เปล่าว่าเนี่ย ลูกศิษย์พี่แต่ละคนเนี่ย เขาวันนี้เขาเป็นวันตรุษศาสตร์ก็ต้องไปกับครอบครัวเขาแล้วพี่ก็ไปนัดเขาออกมา ดังนั้นผมจะขอพวกเราทุกคนนะฝากสมาชิกทุกคนที่เป็นนี่ก็คือ ต้องเริ่มคิดละ นะ ต้องนอนให้เป็นเวลาต้องออกกำลังกายต้องกินให้เป็นเวลาต้องกินของที่มีคุณค่า ผมยกตัวอย่าง นะ ผมออกแบบไว้หมดฮะ แต่สิ่งหนึ่งก็คือ อะไรในร่างกายผมมันเสียหายก่อน นะอะไรในร่างกายก็คือไตผม มันพังก่อนเพราะว่ามีเนื้องอกขึ้นมา อย่างอื่นผมยังดีฮะยังแข็งแรงอยู่ นะฮะแล้วผมก็ตัดสินใจแล้วว่าผมจะผ่าไต ทั้งสองข้างทิ้ง นะเพื่อไม่ให้มันเป็นพยาธิ ในร่างกายผม นะ แล้วก็ฟื้นร่างกายกลับมา ทำงานให้ส่วนรวม ให้สมกับที่ผม บนบานศาลกล่าวแล้วว่าผมยกร่างกายผมให้กับพระพุทธเจ้า เพื่อที่จะทำงานให้ส่วนรวม นะครับ ก็ ให้พวกเราได้รู้ว่า อย่าประมาทในร่างกายตัวเองอย่าคิดว่าตัวเองแข็งแรง นะ อย่าคิดว่าตัวเองแข็งแรง นะอ่ะโอเคครับ